ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับ คิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับ หวยฮานอยสองตัวเด่นเน้นรูดนะครับ ในงวดประจำวันที่สาม เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสำหรับเมื่อวานแนวทางก็ไม่ทำให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมผิดหวังนะครับ ก็เข้าอยู่นะครับ ศูนย์เจ็ด ในรอบหน่วยรัฐบาลนะครับ หรือว่าหน่วยปกตินะครับสำหรับวันนี้ผมก็ได้ตัวเลขเด่นมาแล้วก็มาชมกันเลยนะครับ กับเลขที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มานะครับ สายวิ่งสายรูดเน้นรูดสี่กับห้านะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ เด่นสี่นะครับก็จะมีศูนย์สี่นะครับ สี่หนึ่งนะครับ สามสี่ แล้วก็เจ็ดสี่นะครับสำหรับเด่นสี่สำหรับเด่นห้านะครับก็จะมีสี่คู่นะครับ ก็จะมีศูนย์ห้า ห้าหนึ่ง ห้าสี่ แล้วก็ หกห้านะครับสำหรับเด่นห้าก็เจาะ สี่คู่นะครับ สายวิ่งสายรูดก็รูดนะครับ เพื่อความชัวร์สำหรับตัวเลขแนวทางชุดสามตัวนะครับ ก็จะมีสาม สี่ หนึ่งนะครับ สอง สาม สี่ สี่ สาม สี่นะครับ แล้วก็ สี่ ห้า หกนะครับ แล้วก็ เก้า หก ห้านะครับสำหรับตัวเลขแนวทางชุดสามตัวนะครับสำหรับชุดเบิ้ลก็อย่าลืมนะครับ เมื่อวานก็ส่งทางไลน์กลุ่มก็เข้าอยู่นะครับ แปดแปด เบิ้ลก็จะมี สี่ สี่ ห้า ห้า แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง นะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่สามนะครับเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ ให้แอดมินนะครับ ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่นะครับ โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านเช่นเคยนะครับ ผมสวัสดีครับ